ทีนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้เดือนรอมฎอนอันประเสริฐเป็นไปด้วยความปลอดภัย ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดยะลาส่วนหน้าค่ะเขามีการจัดประชุมกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการอำเภอบันนังสตา ตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 2569 มีการบูรณาการทหารตำรวจพลเรือนยกระดับมาตรการความปลอดภัยช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาส่วนหน้าค่ะมีการจัดประชุมกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ปฏิบัติการอำเภอบันนังสตาตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2569 เพื่อจะบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายทหารตำรวจและก็ฝ่ายพลเรือนในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะในห้วงเดือนรอมฎอนค่ะโดยการประชุมดังกล่าวมีนายมูฮัมหมัดซานติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาส่วนหน้าเป็นประธานพร้อมด้วยนายซุนกิฟลีสัญญากุลนายอำเภอบันนังสตาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงโดยในที่ประชุมค่ะหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่1ได้รายงานสถานการณ์ด้านการค้าในห่วงที่ผ่านมาพร้อมกับชี้แจงผลการปฏิบัติภารกิจซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยยึดแนวทางธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดีเป็นกลไกสำคัญในการดูแลพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงเดือนรอมฎอนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนสามารถประกอบศาสนกิจได้อย่างสงบเรียบร้อยและก็ปลอดภัยทั้งนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานวางแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจนเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังและก็ป้องกันเหตุโดยให้ดำเนินมาตรการอย่างต่อเนื่องไม่จำกัดเฉพาะช่วงเดือนรอมฎอนค่ะเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมในระยะยาวค่ะ